สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันอ่าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ Corolla Altis นี่ Corolla Altis หนึ่งจุดหก นะครับโฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงประมาณ สองพันสิบสาม สิบสี่ โดยประมาณนะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะ ใครที่เบาะเป็นรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะฮะ ก็สวมทับได้เลยใครที่เป็นเบาะหนังอยู่มีอาการขาดเฉพาะด้านคนขับนะก็สวมทับไปเลย สวมเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ คันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับอ่ะดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวมนะครับอ่ะดูกันสวมเป็นอย่างนี้ครับอ่ะดูฝีเข็มดูตะเข็บคันนี้สีครีมได้เย็บสีครีมเย็บแบบ วี ไอ พี คือมีตะข่ายตะข่ายตรงกลางนี่นะครับ นี่คือสวมนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมเลยนะครับคันนี้เป็นสีครีม แต่ว่าก็มีอยู่บ้างนะครับ ตรงช่วงกลางอย่างนี้นะฮะไม่สามารถตึงร้อยได้ แต่ก็ได้ถึงประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่คือสวมด้านหน้านะฮะเห็นไหมฮะแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังครับ นี่ นี่ด้านหลังเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยถ้ามองไม่ออกนะครับว่าเป็นตัวสวม เพราะว่าเหตุผลการสวมของทางร้านเราอ่ะมันจะไม่ย้วยไปย้วยมาเราตัดใหม่ตรงรุ่น ถ้าแค่เราใช้ตัวหนีบลงไปมันก็เป็นแบบยึดติดแล้ว แต่ถ้าทำกรรมวิธีนี้นะครับ สวมไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดของเดิมออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทิ้งรถแค่มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับ เราทำงานเร็ว เพราะเรามีแบ่งงานเป็นทีมทีมนะครับเวลาทำงานของทางร้านเรานะฮะหรือมาสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ชั่วโมงเดียวเสร็จ นะครับ เสร็จออกมาเนี่ยงานจะเป็นอย่างนี้นะฮะดูหัวหมอนข้างบนเป็นอย่างนี้ นะ ตัวพนักพิง แล้วก็มาตัวนั่งอ่านั่งด้านคนขับซ้ายขวาเราก็ทำกระเป๋าสองข้างเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นหนังลามิเนตนะทั้งหมดสามชั้นเหนียวเหนียวทนทนด้านหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับเราใช้หนังเป็นลามิเนตทั้งหมดนะครับอ่าลามิเนตยังไงอ้าวนี่ตัวอย่างงานเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือหนังลามิเนตนะครับลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนนะครับ หนังเนี่ยหนาหนึ่งมิลเต็มเห็นไหมฮะนี่หนาหนาหนึ่งมิลแล้วก็ประกอบฟองน้ำเกรด เอ ห้ามิลแล้วก็ลามิเนตด้วยความร้อนนะครับลงไปนะฮะด้วยผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดตัวนี้นะครับเป็นงานเกรด A เราทำเหตุผลที่ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดลงไปเนี่ยเราต้องการให้มันเหนียวและก็ทนเหนียวทนเนี่ยนะไม่เป็นยุ่ยขุยวิธีการพิสูจน์คืออย่างนี้นะครับเนี่ยผมได้ยินไหมฮะเล็บผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็บผมอ่าแหลมแหลมคมคมอย่างนี้เนี่ยได้ยินเสียงอย่างนี้เหนียวทนอย่างนี้เราใช้กรรมวิธีทั้งหมดสามชั้นแบบนี้เพราะต้องการให้ อ่าเหนียวแล้วก็ไม่ปีแตกง่ายเราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยเนี่ยด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับเห็นไหมครับนี่ด้ายไนล่อนในการเย็บเป็นอย่างนี้นะฮะเราทำมาตรฐานนะครับด้านหน้าสัมผัสนี่เราลง หนังลามิเนตทั้งหมดเลยโดยเฉพาะกระเป๋าหลังเนี่ยนะฮะอย่างนี้นี่ฮะดูเลยครับเหนียวเหนียวทนทนอย่างนี้ นะเดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งโน้นให้ดูนะครับสำหรับรถคันนี้ใช้งานมาด้าน เบาะด้านคนขับนะครับมันจะมีการปีแตกนะครับแล้วก็จะมีฟองน้ำยุบไปหายไปนะครับเราก็สวมทับไปได้เลยนี่เห็นไหมฮะ สวมไปเนียนๆเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่นะครับนะ นี่อย่างนี้นะครับนี่รถคันนี้ของเดิมนี่เป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะ แตกลายงานแล้วก็สามารถที่จะสวมทับไปได้เลยนะฮะนะครับนี่ และทางร้านเรานะครับก็มีทำปูพื้นด้วยนะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงปูพื้นนี่ก็เราใช้หนังนะฮะเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับนี่อย่างเงี้ยหนังเนี่ยที่เราใช้นะครับ ปูพื้นมีมากมายหลายแบบหลายยี่ห้อรูปแบบการเย็บก็แตกต่างกันไปแต่ถ้างานละเอียดนี่ดูงานเรานะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูอย่างนี้ชัดๆเลยไม่ใช่เอา สั่งมานะครับในอินเทอร์เน็ตแล้วมาถึงก็ใส่ไปก็ไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับสีดูสวยๆเหมือนกันหมดนี่แต่งานเราเห็นไหมฮะเราจะเก็บงานละเอียดหมดเลยตามซอกตามมุมนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะนี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เสริมเส้นใยนะฮะด้านหน้า เดี๋ยวให้น้องก็ถอดมาให้ดูนะครับ เส้นใยเนี่ยสามารถถอดมาล้างได้นะครับเรามีตัวล็อกให้นะครับ มาที่ร้านเนี่ยนะฮะเราจัดการให้เสร็จนี่นี่คือตัวเสริมเส้นใยเกรด เอ เหนียวเหนียวทนทนนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือกได้เย็บเนี่ยให้เข้ากับเบาะได้เลือกขอบให้เข้ากับเบาะได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่คือเส้นใยไวนิลตัวหนานะครับเราถอดมาล้างน้ำได้ทำความสะอาดได้ดูงานเนียนๆของเราดิครับนี่เราเก็บงานให้ท่านเรียบร้อยหมดเลยตามซอกตามมุมอาชีพของเราคือทำเบาะนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับเราจะพิถีพิถันให้กับท่านอย่างเต็มที่ตัวนี้ก็สามารถล้างเสร็จก็ใส่กลับคืนลงไปได้นะครับอย่างนี้กดกึ๊บลงไปได้เลยนี่นะครับนี่ นะฮะแล้วให้น้องก็ใส่ให้เนี่ยนี่ผมถ่ายให้ดูตลอดแนว นะด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้างนี่เราจัดการให้เสร็จร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานจอดรถสะดวกสบายลานจอดรถเราเองนะครับแล้วก็มีห้องรับรองลูกค้านั่งรอรับกันได้เลยอ่ากรุงเทพปริมณฑลนะครับมาที่ร้านเราเนี่ยเราติดตั้งให้ฟรีนะครับอ่าถ้าให้เราไปบริการที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำมาร้านนะครับได้เห็นงานจริงๆกันก่อนนะได้ดูตัวอย่างได้ดูรูปแบบนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับ ติดต่อมาได้นะครับมาดูตัวอย่างงานจริงกันได้ มีบริการเกือบทุกรุ่นนะครับสวัสดีครับ